การกำเนิดของพระจันทร์ การกำเนิดของพระจันทร์นั้นตามคัมภีร์ปุรณะกล่าวว่า พระจันทร์เป็นโอรสของพระอัตริยมุนีกับนางอสูยา แต่ในคัมภีร์รามายณะกล่าวว่า กำเนิดมาจากทะเลในพิธีกวนเกษียรสมุทร เมื่อครั้งที่เทวดาและอสูรร่วมกันทำน้ำอมฤต และตำนานนพเคราะห์โหราศาสตร์กล่าวว่า พระจันทร์ถูกสร้างขึ้นมาจากพระศิวะ ขณะนั้นพระศิวะทรงนำนางอัปสรทั้งสิบห้าองค์บดเป็นผง ห่อด้วยผ้าสีขาวนวล ประพรมด้วยน้ำอมฤต จึงบังเกิดเป็นเทพบุตรนามว่า พระจันทร์ มีผิวกายเป็นสีนวล วิมานสีแก้วมุกดา ทรงม้าเป็นพาหนะ ตามคัมภีร์ปุรณะนั้น พระจันทร์เป็นบุรุษรูปงาม มีกายสีขาว ร่างเล็กสะโอษสะอง มีรัศมีกายสีขาว สวมอาภรณ์แก้วประพาน รถที่ทรงมีสามล้อ เทียมด้วยม้าสีขาวสิบตัว บางตำราว่าพระจันทร์เป็นเทพบุตรมีกายสีขาวเงิน รูปร่างเล็ก เอวเล็ก มีรูปงาม มีรัศมีเย็นสีเงิน มีสี่กร ทรงถือดอกบัว คทา หม้อน้ำโสม สวมมงกุฎสีเงิน สวมอาภรณ์สีขาว ทรงเครื่องประดับด้วยเงินและไข่มุก ประทับนั่งบนดอกบัว ทรงราชรถสีเงินเทียมม้าขาวสิบตัว บางทีก็ทรงกวาง พระจันทร์มีชายาทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด องค์ ล้วนเป็นบุตรีของพระทัสสะ ครั้งหนึ่งพระจันทร์ลำเอียงหลงรักนางโรหินีมาก ชายาอีก ยี่สิบหก องค์เกิดความไม่พอใจ จึงไปฟ้องพระทัสสะ พระทัสสะเมื่อทราบเรื่องก็รู้สึกโกรธมาก เลยสาปแช่งให้พระจันทร์เป็นหมัน และเป็นฝีในท้อง ทำให้ชายาทั้ง ยี่สิบเจ็ด องค์เสียใจอย่างมาก จึงได้วิงวอนต่อพระทัสสะให้ถอนคำสาป พระทัสสะจึงผ่อนปรนให้โรคนั้นเป็นๆหายๆ ดังนั้นพระจันทร์จึงมีเวลาที่เต็มดวงและไม่เต็มดวง บางตำนานว่าพระทัสสะไม่สามารถถอนคำสาปได้ เพราะได้สาปไปแล้ว พระจันทร์ได้กลับไปหาฤาษีผู้เป็นบิดา บิดาจึงได้แนะนำว่าให้พระจันทร์บูชาพระศิวะ พระจันทร์จึงทำพิธีบูชาพระศิวะที่ริมฝั่งทะเลในเมืองสาวราช แคว้นคุชราช จนพระศิวะพึงพอใจ และได้ถอนคำสาปให้ แต่สามารถถอนได้เพียงครึ่งเดียว ทำให้พระจันทร์ในแต่ละเดือนสว่างครึ่งหนึ่งและมืดครึ่งหนึ่ง ครั้นต่อมาพระจันทร์เกิดความกำเริบลักพาตัวนางดารา ผู้เป็นภรรยาของพระพฤหัสบดีมา เมื่อพระพฤหัสบดีไปขอให้นำภรรยามาคืน พระจันทร์ไม่ยินยอม และในที่สุดจึงเกิดเป็นเทวาสุรสงครามขึ้น เมื่อพระพรหมได้ทรงทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้น จึงได้มาห้ามการทำสงคราม และบังคับให้พระจันทร์คืนนางดาราให้แก่พระพฤหัสบดี และได้สั่งห้ามไม่ให้พระจันทร์เข้าไปในเทวสภาอีก ต่อมาพระจันทร์ได้ไปวิงวอนขอให้พระศิวะทรงช่วย พระศิวะจึงได้เอาพระจันทร์เป็นปิ่นปักเข้าไปในเทวสภา พระจันทร์จึงมีนามว่า ศิวะเสคร และสามารถเข้าเทพชุมนุมได้ดั่งเดิม หากเนื้อหาในคลิปมีความผิดพลาดต้องขอโทษด้วยนะคะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ